โดยภาพรวมก็ ต้องถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างที่ผมได้กล่าวว่าได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วยดีก็จะมีปัญหาอยู่บ้างเช่น ผู้สมัคร มา รายงาน ไม่ทันตามกำหนดเวลา เก้านาฬิกาก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นจำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่ มากนัก อย่างเรื่องที่สองก็คือก็มีกรณีที่ สามารถนำ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือหูฟังไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับ เอาแค่หูฟังเอาโทรศัพท์ฝากไว้แต่ว่ามันสามารถอาจจะใช้ระบบบลูทูธแต่แล้วก็ได้ตรวจสอบได้เจอก็ได้เก็บแล้วก็ไปนำไปร้องทุกข์กล่าวโทษอันนี้เหตุเกิดที่จังหวัดนนทบุรีมีมีหนึ่งกรณี ส่วน มีอีกละอีกกรณีหนึ่งก็คือมีผู้ เจ็บป่วย กระทันหันที่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นผู้สมัคร ซึ่งอยู่แล้ว ในระหว่างการลงคะแนนจะรอบจะเข้ารอบที่สองนะครับ ก็ได้ชี้แจงไปว่าถ้าออกไปจากข้างนอกท่านก็จะ เสียสิทธิ์ในการที่จะได้รับเลือกและในการลงคะแนนก็ท่านก็เข้าใจนี่ก็คือเหตุการณ์โดยภาพรวมแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือบางแห่งที่ได้รับแจ้งว่าในกรุงเทพไม่มีให้ที่สังเกตการณ์อย่างที่ ไม่จัดที่สังเกตการณ์หรือไม่มีกล้องวงจรปิด หน้าสถานที่เลือกให้ทางด้วยสถานที่บางที่จำกัด ก็ได้จัดให้ สังเกตการณ์ในอีกห้องโดยถ่ายทอด จาก ห้องสถานที่เลือกในห้องแอร์ที่ได้ได้ได้จัดให้ แสดงทุกที่ได้มีการจัดสถานที่ทั้งวงจรวงจรปิดและ การสังเกตการให้ให้หมดเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับสถานที่แต่ละแห่งว่าทำได้ ในลักษณะใดนะครับอันนี้ก็คือ ภาพรวมในการ ในการเลือกในครั้งนี้ ทวนขั้นต่อไปจะ จากนี้ไปจะ เกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อสถานเมื่อสถานที่เลือก แห่งใดดำเนินการเลือกเสร็จแล้วผอ.ระดับอำเภอจะปิดประกาศผล การนับคะแนน หน้าสถานที่เลือก ผู้ได้รับคะแนนสูงสุดสามลำดับแรกของแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอสำหรับกลุ่มนั้น เพื่อเข้าไปเลือกใน ระดับในระดับจังหวัดต่อไป วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอจะส่งบัญชีรายชื่อ ผู้ได้รับเลือกในวันในวันนี้ ให้กับผู้อำนวยการเลือกระดับจังหวัด และ ปิดประกาศณ ที่ว่าการอำเภอและเผยแพร่ในเว็บไซต์รวมทั้งเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และ แอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งจะท่านจะทราบว่าภาพรวมว่าใคร ผ่านเข้าไปในระดับจังหวัดทางช่องทาง เว็บไซต์ของสำนักงานแล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote ภายในสามวันผอ.เลือก ระดับจังหวัดจะดำเนินการจัด ทำเอกสารข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครส่งให้แต่ละกลุ่มเพื่อเลือกเหมือนกับลักษณะเดียวกับที่ในการเลือกในระดับอำเภอ ส่วนกรณีที่ ผู้สมัครเห็นว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกไม่ชอบด้วยกฎหมายในวันนี้นะครับของของผู้ ผู้ดำเนินการเลือก ก็ ให้ ร้องคัดค้านที่ศาลฎีกา ภายใน สามวัน ก็จากนี้ไปถ้าท่านเห็นว่าที่เลือกตั้งใดนะครับได้ ได้ดำเนินการเลือกแล้วก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายท่านก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมโดยทั่วไปของของของการเลือกในระดับ อำเภอในในวันนี้ครับ